จินตนาการสิ ใครไม่จะเกลือได้ทุกคลิป เปิดแม่งเลย
Salt Art Online Integral Factor リンクスタート。
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor เอาละเราก็
よっ。
ไปที่เดิม ไปเปิดขวานอีกรอบหนึ่ง ครั้งนี้เราต้องได้แล้วแหละ จริงๆแล้ว ครั้งที่แล้วอาจจะเป็นการวอร์มกันครั้งที่ อาจจะมีผิดพลาดทางเทคนิคอะไรแบบนี้ รอบนี้แหละ skill ขวานเราต้องมา คล่องคล่องขอเปิดอีกทีที่เดิมด้วยอะ รอบที่แล้ววิ่งไป3รอบอาจจะไม่พอ วิ่ง5รอบแล้วกันรอบนี้ ไป นี่1 2 3 4 5
バイバイ。バイバイ。
ต้องด่ามาก่อน อันนี้ต้อง ขับเคลื่อนด้วยการด่า
ああ、もう。
มา คนบ้าเนี่ยมันจะเกยทุกคลิปเป็นไปไม่ได้ ตู้ขวานผมต้องเปิดอีกรอบหนึ่งอยู่ดี เพราะว่ามันจะหมดแล้วเนี่ย ต้องรีบ หมดวันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่ 25 เดือน 8 เนี่ย อีก2วันเนี่ย <laughs> ก็ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นการเปิดครั้งสุดท้ายของตู้นี้แหละ ไปพูดพร่ำทำเพลงแล้วกัน ไปกันเลย โอเรโนทันดาว คลิปนี้น่าจะสั้น แต่พยายาม มันต้องได้ โหลดนานขนาดนี้ ชัดเจนโคตรๆ มาแน่นอน นี่โหโหลดนานสุดๆ ทั้ง3อันนะ อันเนี้ย ขวานสัก3เล่ม สุดยอดครับมาแล้วครับ เอาเลเปียมาก่อนเลยครับ ตู้ขวานแต่เลเปียเสนอหน้ามาก่อนเลยครับ ไป โอ้โห กระบองก็มา ดูที่ว่ารอบนี้เราจะได้ skill ไหน รู้สึกว่าภาคนี้น้องยุ้ยจะเงียบไปนะ น้องยุ้ยหายหัวไปไหนเนี่ย ไป อันที่3แล้วก็ขวานยังไม่มาอยู่ดิ เงียบ นี่ไงคิวขวาน passive ดูดิว่ารอบนี้เราจะได้ skill อะไร มาทุก skill ที่ไม่ใช่ <laughs> ขวาน ไม่มีขวานโผล่สักอัน ดูครับ มันดูมัน สุดจัดประหลัดบอก ทุกอาวุธจริงๆ หอกก็มา แถมสีฟ้าหมดด้วย เฮ้ย มาแล้ว จินตนาการสิ มาแล้ว มาก่อนสุดท้ายด้วย อะไรวะ ยูจีโอคุงทำอะไรได้วะ ไม่รู้เลย เดี๋ยวค่อยไปดู เฮ้ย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 ไหนว่าธนูจะมาด้วย มันยังไงวะเนี่ย แต่รอบนี้เราได้ขวาน2อันแน่นอน ใครมันจะเกลือได้ทุกคลิปวะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วปะ ใช่ไหม จังหวะนี้ต้องมาแล้ว burst skill เลเปียมาเยอะมากเลยนะตู้ขวาน ใส่ผิดปะใส่แบบผิดอันปะไอเลเปียเนี่ย <laughs> มาทำซากอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะ เรื่องงงจริงๆเลย มา final turn จงออกมา Recollection โช เงียบอีก <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้รีฟาโฮลฮาโลวีนแคสทำอะไรได้วะเนี่ย ยูจีโอทำอะไรเนี่ย เออ skill กะโหลกกะลาแน่ๆ5ฮิตโดนทุกตัว ลด damage ที่ได้รับลง 50% 4 วิ รีฟา เพิ่ม attack 1% ต่อ ทุกๆ15อ๋อ ก็คือต่อเนื่อง15 วิอย่างนี้เหรอ โห ใช้ไอ้นี่1ทีเพิ่ม3 stack 15 วิก็คือห้ามตีพลาดเลยนะ มันก็อาจจะดีก็ได้นะ หรือเปล่า ไปลองดู ไปลองใช้ดู อย่างน้อยเราก็ได้ skill ของโปรลิมิตเบรกอีก2อัน ไปลองอัพเลยแล้วกัน รอบนี้วิ่งไป5รอบได้มา2อัน รอบหน้าวิ่งสัก10รอบ ผมว่า skill เมื่อกี้อาจจะดีก็ได้นะ skill ของรีฟาเมื่อกี้ แต่อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้น่าจะกาก อ๋อโอเค พอจะอัพได้โพลีเบรกนี่ได้มา3อันเลยนะโพลีเบรกเป็นไง ใครบอกว่าเกลือโอ้ ดูซะ ดูให้เต็มตา เราก็จะได้ skill สุดทาง สุดทางอยู่ที่730ของ UGO อัพไม่เต็มด้วยไม่เดี๋ยว auto select ใช้ auto select ไม่ค่อยอัพเต็มเท่าไหร่ ต้องใช้สีแดงจึ๊บ ถ้าเกิด auto select ปุ๊บมันเอาสีเขียวให้เนี่ยโคตรเซ็ง เขียวก็เขียว skill 680 damage ก็คือใช้ขวานท่าเมื่อกี้สัก10รอบเราก็ได้แค่ 30% แล้วนะ แต่10รอบก็เยอะอยู่นะ <laughs> ถ้าจะใช้ให้ 9999 ก็ใช้ทั้งหมด 33 รอบ Attack เพิ่ม 99% นี่แล้วเราก็จะได้ skill ปลด limit break ไง นี่โห อยู่ในการคำนวณน้องเลนจัดไป น้องเลนเลเวล100แล้ว นี่ ทำไมถึงอัพ skill นี้เวล100อย่างนั้นหรือ เท่ยังไงล่ะ เลเวล100เลยทีเดียว มา ไปลองใส่ขวานดีกว่า ขวาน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  เนี่ย มัน combo กับ skill อันบนได้นะเนี่ย ถ้ามันเล่นไป UGO อยู่ไหนวะ แต่ UGO น่าจะกาก อ่ะ ไปลองที่เดิม โอ้ใช้ mana โคตรเยอะเลย UGO ใช้30ไหนดูซิว่าจะกากไหม หมุน2รอบ งัดขึ้นไป
本気。
งัดขึ้นไป ก็คือ15วินี่คือเราห้ามตีพลาดเลยนะ อ้าวมีป้อนเวลอัพเฉย
本気だからね。
15วิมันเวลาไวมากเลยนะ
適当でいいよね。
วืด <laughs> นึกว่าจะวืด 15วิแบบมันเร็วไปอ่ะ เกือบใช้ไม่ทันเนี่ย ใช้ไป3 ใช้ไป5ที แอทแทกบวก 15% ไหนดูดิ 4 4 7 15% 4 7 เดี๋ยวลอง 15% หมดดิ ก็คือห้ามใช้พลาดเลยนะ เหลือ39นะ ใช้แค่ทีเดียวพอ จึ๊บ ทีเดียวพอ 4,045 มันก็บวกแอทแทกเยอะอยู่ละ แต่คือปัญหาคือถ้าเราฟันวืดแม้แต่ครั้งเดียวปุ๊บ คอมโบหลุดเลย เนี่ย 4,100 เนี่ยเพิ่มเยอะอยู่นะ อ่ะ ไม่มีตัวให้ลอง เนี่ยมันแบบเวลามันไวเกินอ่ะ เนี่ยใช้ไป3ที 4,200 เออ ค่อยๆค่อยๆ 4,295 มันก็ โอ้โหมันก็ดีนะแต่ว่าห้ามทำหลุดอะ <laughs> ถ้าทำหลุดนี่บันไลนะ4,300แล้วมันค่อยๆขึ้นทีละนิดทีละนิดแต่มันเก็บได้ถึง99 stack อะ แล้วก็บวกกับ skill นี้ยังได้เลย skill คอรู้เนี่ยแล้วก็สลับตีอย่างเงี้ย ได้ attack เพิ่มของคอรู้เพิ่ม 0.5 attack มั้ง อันนี้เพิ่ม 1% ถ้าขวานเพิ่ม 1% นี่ดูค่าพลังโจมตีดิ 6,200อ่ะดูดิพลังโจมตีเพิ่มโคตรเยอะ อ้าววืดแล้วจบแล้วจบแล้ววืดแล้ววืดแล้วจบแล้ว คือแบบห้ามวืดอะ พลังโจมตีเพิ่มเยอะมากอะแต่ว่าต้องใช้ เวลา สมมติเวลาตีบอสกิลก็ต้องตีไปก่อนแต่บอสกิลโอกาสวืดโคตรสูง โอเควันนี้ก็ไม่เกลือนะ ไว้เจอกัน see you again next time.
頑張ろうね。バイバイ。バイバイ。